ส่องคอนโดนะคะติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ หลังจากย้ายออกจากบ้านของคุณศรรามนะคะ เรียกว่าอยู่สบายค่ะ ไม่ได้ลำบากนะคะอย่างที่คิดค่ะ แถมยังมีการตกแต่งสวยงามนะคะ เวลาว่างก็ขายของค่ะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ เซลฟี่สวยๆ พร้อมกับแคปชั่นแซ่บๆค่ะ ที่บอกว่าไม่สดนะคะ แต่ว่าโสด ได้ข้อยุติเบื้องต้นแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวระหว่างคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์แล้วก็คุณหนุ่มศรรามค่ะ ที่ตอนนี้นะคะ คุณติ๊กได้ย้ายออกจากบ้านของคุณหนุ่มมาแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็อาศัยอยู่ในคอนโดนะคะ เพียงคนเดียวค่ะ พร้อมกับเปิดใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะ ไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วนะคะ และถึงขั้นกับมีการนะคะ ให้คำปฏิญาณสาบานตนค่ะว่า จะไม่กลับไปแตะต้องกับสิ่งที่ไม่ดีอีกนะคะ จะไม่เป็นคนเลวคนโง่ ขอให้ดูที่การกระทำค่ะ ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะคะ 29 กันยายนค่ะ คุณติ๊กนะคะ ก็ได้โพสต์ภาพไลฟ์สไตล์ค่ะ สไตล์ชิลๆของเธอนะคะ ขณะอยู่คนเดียวในคอนโดค่ะ โดยเจ้าตัวค่ะก็ตั้งปณิธานนะคะ กับตัวเองค่ะว่าจะเป็นฮีโร่ให้กับน้องวีจินะคะ ลูกสาวนะคะ ให้ชื่นชมให้จงได้ค่ะ โดยคุณติ๊กค่ะได้เผยนะคะ ภาพขณะออกกำลังกายในยิมนะคะ แล้วก็มีการโพสต์ท่าสวยๆในคอนโดที่มีการตกแต่งแบบสวยงามค่ะ ห้องก็ดูกว้างขวางนะคะ เวลาว่างก็ออกกำลังกายว่ายน้ำค่ะ และก็เล่น TikTok นะคะ พร้อมกับระบุแคปชั่นแบบแซ่บๆค่ะว่า รับเฉพาะงานนะคะที่สุจริตนะคะ ถึงไม่สดแต่ว่าโสดนะคะ ลูกยืนหนึ่งค่ะ อยากเป็นแม่ที่ดีค่ะ ต้องดีแบบตามสไตล์ชีวิตเรานะ แล้วก็มีแฮชแท็กไปถึงวีจิด้วยนะคะ บอกว่าอย่าลืมแม่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูนะคะวีจิจะรู้ค่ะว่าแม่รักลูกมากขนาดไหนนะคะ เราต้องเดินให้ไกลไปไกลกว่าคนพูดไปนะคะ เรียกว่านะคะเป็นการใช้ชีวิตค่ะ เพื่อก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงนะคะ และไม่คิดจะหันกลับไปในเส้นทางเดิมๆอีกค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะในคอนโดของคุณติ๊กนะคะบิ๊กบราเธอร์ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่นะเท่าที่เห็นเธอแท็กนะคะก็อยู่แถวแถวสุขุมวิทนี่เองนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะข้อมูลนะคะจากกระปุก .com ค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า